การปลูกข้าวอินทรีย์ ชาวนาเคมีอาจมองว่ามันเป็นเรื่องยุ่งยาก เพราะความเคยชินกับการใช้สารเคมีที่สะดวกและรวดเร็ว แต่กับชาวนาที่มีใจรักในเกษตรอินทรีย์ กลับมองว่าเป็นการทำเกษตรที่แสนง่ายดาย เพราะใช้ธรรมชาติควบคุมส่งเสริมกันเอง แต่การทำเกษตรอินทรีย์ให้ได้มาตรฐานสากลนั้นอาจเป็นเรื่องยากมากกว่า เพราะคนปลูกต้องปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับของคนซื้อ ต้องมีการจดบันทึกการปลูกเพื่อให้ผู้ตรวจสอบสามารถเปิดดูได้ทุกเมื่อ แต่ความยุ่งยากนี้ก็แลกมาด้วยราคาขายที่สูงกว่า ติดตามได้ใน การผลิตข้าวส่งออกให้ได้มาตรฐานสากล
สหกรณ์การเกษตรไร้สารเคมีจำกัด สนับสนุนให้สมาชิกทำการเกษตรแบบอินทรีย์ครบวงจร โดยจะส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ย ทำทุกอย่างในด้านการเกษตรอินทรีย์ เป็นต้นว่า ปลูกพืช อินทรีย์ เลี้ยงสัตว์ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อม การปลูกพืชอินทรีย์เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวมะลิร้อยห้า เรา ส่งเสริมให้ครบวงจรคือจากต้นน้ำ กลางน้ำและก็ปลายน้ำ สหกรณ์ของเราเนี่ยมีสมาชิกอยู่ หนึ่งพันห้าสิบ คน ที่ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐานอยู่ที่ สองร้อย คนนะครับ ผลิตได้อยู่ที่พันกว่าตันนะครับ สหกรณ์เนี่ยเราจะเน้นรับซื้อจากสมาชิกเป็นข้าวเปลือก แล้วเราจะแปรรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อส่งให้กับบริษัทส่งออกนะครับ ส่วนมากบริษัทส่งออกเขาจะส่งไปที่ อี ยู มั่ง สหรัฐอเมริกามั่งนะครับ ตามสัดส่วนของผู้ส่งออกเขาได้รับออเดอร์มา เราได้มีโอกาสได้รู้จักกับผู้ตรวจรับรองมาตรฐานระดับสากล คือ Bio AgriCert นะครับ ให้การตรวจรับรองมีสองระดับนะครับหนึ่งละ อี ยู แล้วก็อเมริกาครับ นี่คือมาตรฐานที่สมาชิกและสหกรณ์เราได้ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐานระดับสากลครับ เวลาที่สมาชิกจะมาขายให้เรา สมาชิกทุกคนต้องติดรหัสสมาชิกให้กับสหกรณ์ทุกกระสอบ เพื่อให้ทราบว่า ข้าวกระสอบนี้มาจากแปลงนาที่ไหน อยู่ที่ไหนอยู่ที่ใดเป็นของใคร รหัสสอบกลับเนี่ยมันจะส่งผลไปถึงต่างประเทศถึงผู้บริโภค ถ้าสมมติว่าผู้บริโภคมีปัญหา พบละสารเคมีปนเปื้อนมา เราก็จะสอบกลับมา ตามรหัสสมาชิกที่ส่งให้นี่แหละครับ
ตัวนี้เป็นฉางเก็บข้าวของสมาชิกสหกรณ์ไร้สารนะครับเราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเป็นโซนนะครับในกระสอบที่เอามาส่งเราจะติดรหัสรหัสของสมาชิก ทุกกระสอบนะครับเป็นรายชื่อแล้วก็รหัสสมาชิกแต่ละกระสอบทุกกระสอบเลยครับเ, เวลาตรวจสอบย้อนกลับเวลาเบิกข้าวสีแต่ละครั้งเราจะรู้ว่าในข้าวแต่ละล็อตที่เขาสั่งมาเนี่ยสมมติว่าสิบตันเราจะเบิกข้าวของใครบ้างนะครับเราก็จะรู้ว่าข้าวล็อตนี้ที่ส่งไปเป็นข้าวเปลือกของใครเบิกมาสี ถ้าเกิดว่าเราไม่ติดเราจะไม่รู้เลยว่าเป็นข้าวของใครกลุ่มไหนลักษณะก็คือในการติด นะครับก็จะให้เขา รายชื่อติด มาในกระสอบในลักษณะนี้นะครับเป็นรหัสของสมาชิกกลุ่มวารินชำราบ วี ดับเบิล เค ศูนย์ สาม เก้า สาม สี่ ศูนย์ สี่ นายเรียนชัยท่าประจงนะครับก็จะรู้ว่าเบิกข้าวของใครสี สมมตินะครับว่าลูกค้าเนี่ยจะสั่งข้าวอยู่เป็นข้าวสารอยู่สิบตันนะครับเราก็ต้องมาคำนวณว่าต้องการข้าวเปลือกในการจะเบิกสีแต่ละล็อตเนี่ยกี่กี่ตันก็จะเบิกข้าวเปลือกเป็นประมาณยี่สิบตันนะครับในยี่สิบตันผมก็จะมาดูรายชื่อของกลุ่มที่ผมจะเบิกก็จะมาคำนวณรวมกันว่าให้ข้าวยี่สิบตันพอดีก็จะเป็นนายข้าวนายถาวรกิ่งแสงกนกวรรณนายบุตรดีนายสำราญอย่างนี้ก็จะมารวมกันในส่วนของตัวนี้เราก็จะมาดูการรับรองของเขาว่านายถาวรกิ่งแสงนี่เป็นคนที่อำเภอไหนนะครับเป็นคนอยู่ที่อำเภอไหนเราก็จะมาดูใบรับรองมาตรฐานตัวนี้ก็จะเป็นนายถาวรกิ่งแสงนะครับเป็นรหัสของนายถาวรกิ่งแสง มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ มีที่อยู่มีพื้นที่นากี่ไร่ที่ทำเป็นออร์แกนิกกี่ไร่ได้เข้ามากี่ตันตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ตรวจสอบย้อนกลับได้ หลังจากนั้นก็เบิกสียี่สิบตันได้เข้ามาสิบตันก็คือส่งลูกค้าเราก็จะตรวจสอบย้อนกลับว่าข้าวสิบตันที่ออกมาเป็นข้าวของใครบ้างนะครับก็จะมีข้าวในกลุ่มนี้ตรวจสอบย้อนกลับเห็นได้หมดครับ
การส่งเสริมกระบวนการที่เราทำเนี่ยหนึ่งละ เราต้องลงตรวจแปลงในการควบคุมการภายในก่อนนะครับแปลงนาของคุณนี่มีปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วก็มีพืชกันชนไหม เขตแนว มันเป็นอย่างไร มีการปลูกพืชหลากหลายไหมเนี่ยเราจะไปดูให้เขา วันนี้จะมาตรวจแปลงนาของพ่อใหญ่วิชัยใช่ไหม
พ่อใหญ่มนูญวรรณศรี
พ่อใหญ่มโนวรรณศรีนะครับ วันนี้จะตรวจว่าสมาชิก ทำนากี่แปลง ทำอะไรบ้างในช่วงฤดูนี้ฤดูที่ผ่านมาแล้วก็ฤดูต่อไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งมีการจัดการ ระบบ ที่นานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้จะมาขอตรวจแปลง
ครับผม
คุณ โนนวรรณศรีใช่ไหมครับ
ครับ
พื้นที่ปลูกข้าวทั้งหมดกี่ไร่ครับ
หกได้ครับอยู่นี่
ทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมดทั้งหมดรวมหมด
ทั้งหมด
ทั้งหมด
น่ะ
หก เจ็ดสิบห้า
สิบห้า
ครับ
คุณโนนเนี่ยได้รับรองเกษตรอินทรีย์ปีที่แล้วได้ตรวจไหม
ไปตรวจครับผม
อ้าวได้ตรวจเนาะ
ครับ
การ ลงสุ่มตรวจแปลงหรือตรวจแปลงทุกครั้งในการควบคุมการภายในเนี่ย เรามีกลยุทธ์หลายๆอย่างที่จะพูดออกมาให้สมาชิกเขา ได้ตื่นตัวหรือไม่ก็หลอกถามเป็นต้นว่าเออแปลงนี้คุณใส่ปุ๋ยเคมีเท่าไหร่ข้าวถึงไม่งามถ้าคนเขาใส่เขาก็ว่าอู้ใส่ตั้งหลายกิโลเราจะไม่สอบอีกเรารู้แล้วว่าเขาใส่เคมีโอเคคุณไม่ผ่านละคุณสอบตกคนอยู่ในระยะปรับเปลี่ยนนั่นแหละ ชอบตกเป็นระยะอินทรีย์หรือว่าระยะปรับเปลี่ยนครับ
ไออินซี่ครับผม
อินทรีย์ครับผมอยากทราบข้อเท็จจริงจริงๆนะครับพื้นที่นี้เป็นของ คุณโนนใช่ไหมหรือเป็นของใคร
ครับผม ของผมเองครับ
เออจริงนะ
ครับผม
อ่าโอเคถ้าเขา เออไม่ทำจริงๆเขาจะหน้าเขียวใส่ผมทันทีเลยอ่ะ แล้วคุณมาตรวจผมทำไมผมทำอินทรีย์ นะนี่นี่คือกลยุทธ์ของเราหลอกถาม ผมสอบเรียบร้อยแล้วพาผมเดินเอ่อเดินตรวจบริเวณนาด้วยนะครับ กี่ไร่ปลูกมันสำปะหลัง
ประมาณสองไร่ครับ
สองไร่
ครับผม
แล้วแล้วพืชกันชน
ไปบักดินไม้ครับ
เอ่อเอ่อลิ้นฟ้า
ครับ
ลิ้นฟ้าเนาะ
ครับ
กับปาล์ม นี่คือพืชกันชน อ่ะพาผมไปดูเอ่อเขตรอบๆหน่อยสิครับผมสำรวจดูแล้วว่าเขตแดนของคนเนี่ยเป็นถนนเนาะ
ครับ
แล้วเขตแดนนี่ก็ความสูงก็ประมาณเมตรห้าสิบรู้สึกว่าเออใช้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่เรา ควบคุมอยู่นะครับ
ครับ
ถือว่าใช้ได้แล้วก็ คันนาแต่ละคันรู้สึกว่าจะ อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ สูง ตามที่เรากำหนดไว้นะครับ ปีหนึ่งนี่จะได้มูลมันประมาณคาดว่าจะได้มาประมาณกี่ตัน
ประมาณสักห้าสิบกระสอบครับไม่รู้ว่ากี่ตัน
ห้าสิบกระสอบ
ประมาณสองตัน
เอามูลสัตว์เนี่ยไปทำอะไรต่อ
ทำปุ๋ยหมักชีวภาพครับผม
แล้วเอาหมุนเวียนมาหมุนเวียนให้กับพืชของเรา
ครับ
ที่ปลูกไว้ในนา
ครับ
ในการส่งเสริมเนี่ยสหกรณ์นะฮะเน้น การช่วยเหลือตัวเองก่อนในกลุ่มหนึ่งละสมาชิกต้องทำปุ๋ยหมักเองถ้าปุ๋ยหมักไม่เพียงพอต่อพื้นที่นาของตัวเองต้องซื้อจากกลุ่มผู้ผลิตปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ในกลุ่มของสหกรณ์เท่านั้นนะครับ ดังนั้นกลุ่มผู้ผลิตปุ๋ยหมักจุลินทรีย์ในกลุ่มเนี่ยจะช่วยเหลืออีกทอดหนึ่งเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันเป็นต้นว่าอย่างผมปุ๋ยหมักทำใช้เองเนี่ยไม่เพียงพอผมต้องไปซื้อจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์อำเภอเดช
ทางสหกรณ์เพิ่น ให้การสนับสนุนอยู่นะครับก็เลย จับกลุ่มกันขึ้นมาแล้วก็ มาเฮ็ดเป็นกลุ่มปุ๋ยหมักนะครับทางสหกรณ์เพิ่นเล็งเห็นมันเลยมาส่งเสริมนะครับ ไปใส่ในนาข้าวครับก็ใส่กับพวก พืช ต่างๆได้นะครับเช่นถั่วฝักยาวแตงกวาจังซี่เป็นเป็นปุ๋ยชีวภาพครับผมกลุ่มได้ไปอบรมได้รับใบรับรองแล้วก็มาพาสมาชิกเฮ็ดนะครับก็มันมันจะเฮ็ดให้ดินนี่สิร่วนซุยนะครับจากเดิมที่เคยใส่เคมีตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนนี่ไร่หนึ่งตกไปประมาณสามร้อยห้าสิบกิโลกรัมนะครับต่อไร่แต่ตอนนี้ผมผมมาใส่อินทรีย์แล้วจากที่เคยได้สามร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่เดี๋ยวนี้ผมได้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่ก็มีส่วนผสมก็จะมี อ่าละอองข้าวมีขี้ไก่ขี้วัวนะครับจะมีเพิ่มเติมก็จะเป็นพวกโดโลไมต์นะครับที่มีน้ำนี่ก็คือน้ำน้ำมักชีวภาพนะครับมันจะจะมักมาจากน้ำมักหอยเชอรี่แล้วก็น้ำมักผลไม้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลนะครับเพื่อจะมาลดหลาดในปุ๋ยนะครับ แล้วก็ผสมคลุกเข้าให้เข้ากันนะ
การตรวจรับรองมาตรฐานระดับสากลหรือระดับ การควบคุมภายในของเรานะเรามีมาตรฐานหนึ่งละให้ใจของเราพูดง่ายๆว่าซื่อสัตย์ต่อตัวเอง สองที่แปลงนาเนี่ยต้องจัดเป็นรูปแบบมีระบบเขตแดนเนี่ยมีคันนาความกว้างไม่ต่ำกว่าหนึ่งเมตรความสูงไม่ต่ำกว่าแปดสิบเซนนะครับปลูกพืชกันชนด้วยนะครับปลูกพืชกันชนนี่จะมีไม้ยืนต้น หรือว่าต้นหญ้าพ กไหลอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่เป็นพืชกันชนได้ อีกอย่างหนึ่งเราจะส่งเสริมให้สมาชิกเนี่ย ปลูกพืชให้ครบวงจรในคันนาเพื่อให้เป็นพืชกินได้สามารถ ยกระดับตัวเอง ให้ได้แล้วก็เป็นพืชกันชนได้ ครับกฎเหล็กของอินทรีย์เนี่ย หนึ่งละห้ามใช้ปุ๋ยเคมี สอง ฉีดยาฆ่าแมลงสาม ฉีดยาฆ่าศัตรูพืชอย่างนี้เป็นต้นถ้าใครทำหรือถ้าใคร ละเมิดกฎนี้ เราจะตัดออกจากวงจรของสมาชิกทันทีแล้วอีกอย่างหนึ่งดูบริเวณรอบล้อมรอบเขตแดนของ ที่นาของสมาชิกแล้ว ยังไม่มีคันนาตามที่เราต้องการเป็นต้นว่าสูงหนึ่งเมตรหรือแปดสิบเซนกว้างหนึ่งเมตรอย่างนี้เป็นต้นถ้าไม่มีเราก็ ตัดออกอยู่ในเป็นระยะปรับเปลี่ยนก่อนให้ไป ให้ไปปรับปรุงในปีหน้าก่อน ทางเจ้าหน้าที่ ของสหกรณ์จะเป็นคนสอบข้อมูลแต่ละข้อมูลเราก็จะบันทึกสิ่งไหนที่ที่ มัน ยังขาดตกบกพร่องทางผมก็จะแนะนำดังดังปีนี้นะครับผม ให้เขาปลูกต้นกล้วยหรือพืชอะไรก็ได้ตามที่คันนาที่ยังยังว่างเปล่าเพราะมันจะสร้างความหลากหลายให้กับท้องนาและก็เป็นพืชกันชนด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็จะได้ประโยชน์จากการปลูกไม่ว่าจะเป็นกล้วยหรือต้นไม้อื่นๆนะฮะจะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรเองหรือสมาชิกเองนะครับ สมาชิกที่สนใจจริงๆเนี่ยเขาจะทำตามที่เราพูดและแนะนำทุกประการครับเขาไม่มีข้อแม้แม้แต่นิดเดียวนี่คือคนที่ใจรักอินทรีย์จริงๆนะครับถ้าคนที่เขาไม่รักอินเกษตรอินทรีย์เรามองตาเดียวเราก็รู้เขาทำปุ๊บเขาจะใจร้อนเขาบอกว่าเกษตรอินทรีย์มันไม่ทันใจต้องใส่เคมีดีกว่าเนี่ยเราก็ให้เขาไปแต่เราก็ไม่ต้อนรับเขาอีก ปีกายได้ขายเขาให้สหกรณ์อยู่แม่นบ่
บ่ครับผมผมขายโรงสีเพราะว่าผมขายข้าวสด
อ๋อแต่ว่าได้ตัวอยู่เนาะ
ครับ
ครับ ไปถ้าผมยางรอบๆไป อันนี้ปลูกยางเพื่อเป็นพืชกันชนเนาะ คนที่ไม่จริงใจเขามาเพื่อว่าเขา เอาเงินเป็นที่ตั้งนะครับเขาเขาไม่ได้มองว่าเอาคุณภาพเป็นที่ตั้ง เราสร้างคุณภาพ ราคามันจะตามมาทีหลังอย่าเห็นเงินเป็นที่ตั้ง แล้วปีหน้าพ่อมายังมาพอกันอีกนะครับ เมื่อเราลงตรวจแปลงอีกครั้งหนึ่งแล้วเราแน่ใจแล้วเราคัดกรองแล้ว นะครับ เราก็จะส่งรายชื่อเนี่ย ให้กับผู้ตรวจสอบระดับต่างประเทศคือ Bio AgriCert ให้เขามาตรวจดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้า Bio AgriCert เขามาเห็นว่านาแปลงนี้มีปุ๋ยเคมีอยู่ใต้ถุนเรือนหรือไปดูแปลงนาแล้วดินมันเขียวคล้ายๆกับใส่ปุ๋ยเคมีเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าหนึ่งละต้องใส่ปุ๋ยเคมีสมาชิกรายนี้แหละ จะถูกตัดออกก่อน แล้วไม่สามารถที่จะขายผลผลิตให้ให้กับสหกรณ์ได้ ระบบการตรวจสอบภายในเเราจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเป็นสามชุดนะครับ ชุดแรก ในระดับจังหวัดจะมีประธาน รองประธานและเลขาและก็ระดับอำเภอก็มีกรรมการประจำแต่ละอำเภอชุดที่สามก็คือหัวหน้ากลุ่มเราจะตั้งกลุ่มดูแลกันหนึ่งต่อห้านะครับ คนที่เป็นหัวหน้า ดูแลเพื่อนอีกสี่คนในสี่คนนี้ให้ดูแลกัน ถ้าใครมีคนใดคนหนึ่ง ลักลอบใส่ปุ๋ยเคมีหรือฉีดยาฆ่าหญ้าเข้าไป เราจะรู้ทันทีหัวหน้ากลุ่มเขาจะรายงาน ถ้ารายงานรู้ถึงระดับจังหวัดแล้วเราก็จะตัดสมาชิกคนนั้นออกจากวงจรทันที เพื่อคัดกรองเอาสิ่งที่ไม่ดีออก เพียงซื่อสัตย์ต่อตัวเองแล้วก็ยังไม่พอ ต้องรักษาความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคด้วยต้องพร้อมตรวจสอบทุกทุกกรณีไม่ว่าจะเป็นกรณีไหนทั้งสิ้นนะต้องพร้อมเสมอ จึงจะถือว่าคนคนนั้นทำเกษตรอินทรีย์อย่างแท้จริงครับผม จริงๆแล้วนะครับสมาชิกของเราเนี่ยที่ผ่านการตรวจรับรองมาตรฐาน สองร้อยกว่าคนเนี่ย มันก็ได้ผลผลิตอยู่ที่พันกว่าตันนะครับ แต่ถ้าว่ามีบริษัทผู้ส่งออก สั่งจองล่วงหน้าเนี่ยเยอะ ดังนั้นผลผลิตของเราจึงไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดนะครับ มีบริษัทใหญ่ๆอยู่ สามสี่ บริษัทเนี่ย ต้องเฉลี่ยให้เขาคนละสามร้อยตันบ้างสี่ร้อยตันบ้างห้าร้อยตันบ้างแล้วแต่กรณีนะครับ ดังนั้นเราพยายามที่จะผลักดันให้สมาชิกที่อยู่ในระยะปรับเปลี่ยน ให้ขึ้นมาเป็นระดับอินทรีย์ให้ได้ภายใน สองสาม ปีข้างหน้านี้ ซึ่งในปีนี้มีผู้สมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ไร้สารเนี่ย ในระยะปรับเปลี่ยนนี้อยู่ประมาณ ห้าสิบกว่าคนครับที่ที่เข้ามารอบใหม่เนี่ยดังนั้นเราต้องพยายามนำองค์ความรู้ แนะนำให้เขาทำให้เขาสามารถทำได้ ในระบบอินทรีย์ต่อไปในวันข้างหน้าครับผม